สวัสดีครับ ผมโค๊ชบอลนะครับ วันนี้เราอยู่กับโปร Men Physique คนล่าสุดของไทยนะครับ ก็ เดี๋ยว เราไม่รู้ว่ารบกวนเขาหรือเปล่าเขากำลังกินอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาคุยกับเขากันหน่อยว่า ที่ผ่านมาการต่อสู้ทั้งหมดกี่ปี ใช้เวลากี่ปีในการล่าโปรในการทำความฝันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ผมโต้งพุทธิพงศ์นะครับ
ได้โปรที่ไหนนะครับ
ที่ฟิลิปปินส์ครับ Muscle Contest
ทั้งหมดเนี่ยที่ที่ล่าโปรมาเนี่ยที่ผมเห็นมาเนี่ยโดยประมาณเนี่ยที่พี่เห็นมาประมาณสี่สี่หรือห้าปีนะ
สี่ปีครับ
สี่ปี
จากที่เริ่ม on stage เวทีแรกของ เอ็น พี ซี ที่ไทยแลนด์ครับ
เดี๋ยวถามนี้ก่อนจากจุดเริ่มต้นที่เล่นกล้ามเนี่ยเราใฝ่ฝันว่าจะได้ล่าโปรเลยเป็นโปรเลยตั้งธงไว้เลยว่าที่เล่นกล้ามเนี่ยอยากเป็นโปร เอฟ บี บี หรือว่าเริ่มต้นเล่นแล้วเราเห็นคนอื่นเป็นแล้วเลยอยากเป็นหรือว่ายังไง
ก็คืออย่างแรกผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะครับ ชื่อบูม ตอนนี้เขาก็เป็น
อ่า
ไอ เอฟ บี บี Pro เหมือนกัน ซึ่งเราสนิทกันมา สิบ ปีแล้ว สมัยที่เขาเล่นกล้ามผมก็ยังไม่ได้เล่น จนวันหนึ่งผมเห็นเขาถ่ายรูปแล้วแบบมีซิกแพคลง Facebook ผมก็เลยแบบ
อืม
เอ๊ะ กูก็อยากมีบ้าง อยากทำบ้าง ก็เลยเออ มาเริ่มเล่นกล้าม จนพอเริ่มเล่นปุ๊บมันก็เหมือนงูงูปลาปลาครับ ก็เลยไปถามมันว่าเอ้ย ถ้ากูอยากมีไวๆอะทำยังไง มันบอกมึงต้องประกวดเว้ยอ่าผมก็เลยเริ่มเป้าหมายโดยการเริ่มต้นประกวดเวทีแรกที่ประเทศไทย แล้วก็บอกกับมันว่ากูอยากแข่งกับมึงมาก
ตอนที่เริ่มประกวดเนี่ยเดี๋ยวถามตรงๆเลย ตอนนั้นเราได้มีการใช้พวกตัวช่วยไหมหรือว่า natural ก่อนเลย
เอ่อเริ่มเลยครับ
ครั้งแรก อ๋อเริ่มเลย
ก็คือเพื่อนบอกว่ามึงต้องไปมีวินัยให้ได้ก่อน ถึงจะเริ่มใช้ของ ผมก็เลยตั้งเป้าไว้ว่า อ่ะสามเดือน จะมีวินัยกับตัวเอง คุมอาหารให้ดี เวทให้หนักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยเริ่มใช้ของ
แต่ระยะเวลาทั้งหมดการเล่นกล้ามอ่ะกี่ปีก่อนที่จะเริ่มล่าโปรเนี่ย
แปดปีครับ
แปดปีรวมล่าโปรอีก
ไม่ไม่ไม่คือรวมหมดแล้ว
รวมหมดแล้วอ๋อรวมการเล่นกล้ามทั้งหมดแปดปี
แปดปีเริ่มมาแปดปี
แปดปีนะครับแปดปีจริงจังแปดปีไม่ง่ายนะครับหมดถามหน่อยว่าเราเราไม่นับรวมช่วงเราเอานับแค่ช่วงล่าโปรอ่ะช่วงช่วงเริ่มต้นอ่ะใครมันมันก็ใช้เงินพอประมาณอยู่แล้วแต่ว่าเอาแค่ช่วงล่าโปรที่ต้องแข่งประเทศนั้นประเทศนี้ออกนอกประเทศประมาณคิดว่าหมดไปประมาณเท่าไหร่
รวมค่าเดินทางค่าสมัครแข่งไหนๆจะหลาย ๆ อย่างก็สองล้านครับ
นี่นะครับก็ทุกอย่างต้องใช้เงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะมาหาความรู้กับโต้งอยากให้โต้ง
ใช่
train หรืออะไรเนี่ยเขาหมดไปเงินไปขนาดนั้นคุณก็ต้องจ่ายให้เขานะครับกับความสำเร็จกับสิ่งที่เขาได้มาเนี่ยถ้าเขาเป็นโค้ชให้คุณหรือสอนคุณเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะถ้าคุณจ่ายโอเคทีนี้ ถามหน่อยว่า เป้าหมายต่อไปอ่ะ อยากจะ ทำอะไรต่อหลังจากได้โปรแล้วอ่ะคืออยากจะไปโอลิมเปียไหมหรือว่าหรือว่าได้โปรแล้วพอเพราะว่า จากที่คุยมานักกีฬาหลายคนอ่ะบางคนบอกว่าผมขอแค่โปรผมก็พอแล้วพี่ผมไม่ไปไหนละ แต่โต้งอ่ะได้โปรแล้วอ่ะอยากจะไปต่อหรือเปล่า
ก็ช่วงช่วงก่อนที่จะแข่งที่ฟิลิปปินส์ก่อนที่จะได้โปรผมรู้สึกว่าเหนื่อยมากกะแค่ว่าเฮ้ยได้โปรแล้วเดี๋ยวกะจะพักก่อนแต่พอมันได้โปรปุ๊บมันเหมือนปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างก็เลยก็อยากจะไปต่ออยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปในระดับ World Class ให้ได้ก็คือภายในปีหน้าก็ตั้งเป้าหมายเป็นเบอร์หนึ่งประเทศไทยให้ได้แล้วก็อนาคตอีกประมาณสองปีก็อยากจะไปโอลิมเปียให้ได้ครับ
โต้งบอกว่า ภายในปีหน้าจะตั้งเป้าหมายเป็นเบอร์หนึ่งของไทยแต่สำหรับผมนะเอาเอาสำหรับผมผมรู้สึกว่า ถ้าณตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยผมให้โต้งเป็นเบอร์หนึ่งนะอันนี้ความคิดผมนะไม่ดราม่านะเรา เรามีคนเชียร์ในใจหลายๆคนแต่ว่า ผมกับโต้งจะคุยกันโต้งจะรู้ว่าผมอะเชียร์โต้งตลอด เราเคยมีเขาเรียกอะไรดราม่าตอนต่างทีมอะ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะผมไม่เคยรู้สึกแบบไม่ดีกับน้องเลยคือเชียร์น้องตลอดเพราะว่า ผมมองในเรื่องการแข่งขันเรื่อง อ่าความเป็น professional ในความเป็นนักกีฬามืออาชีพของของโต้งอ่ะ โต้งจะ ผมไม่ค่อยเห็นโต้งหยุดซ้อมอ่ะ เวลาถามเวลาทักอยู่ไหนก็จะอยู่ที่ซ้อมตลอดผมเลย respect ตรงนี้นะครับผมผม respect นักกีฬาทุกคนแหละแต่ว่า ถ้าถ้าในมุมมองผมที่ผมชอบที่ผมเชียร์มาตลอด ก็คือนอกจากไอ้แฟนทีมผมอ่ะผมเชียร์โต้งอยู่แล้วก็คือ อยากให้ได้โปรแล้วก็ทำได้ในวันในวันที่โต้งได้ผมมาแม่งแบบ โคตรดีใจและหลายๆคนก็ดีใจนะแล้วโต้งก็รู้สึกปลดล็อก ทีเนี้ย ที่ผ่านมาโต้งใช้โค้ชคนไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีโค้ช คนไทยแล้วแล้วตอนที่เปลี่ยนโค้ชเนี่ย มีข้อแตกต่างไหมครับรู้สึกว่าตอนนี้จะเปลี่ยนโค้ชเป็น
เอ่อเป็นโค้ช
เอ่อโค้ชเหวยใช่ป่ะ
โค้ชใช่โค้ชคนจีนเบอร์หนึ่งของจีนนะครับก็ข้อแตกต่างระหว่าง โค้ชคนไทยกับต่างชาติก็คือความรู้เทคนิคทุกๆอย่างทุกๆด้านเหมือนประเทศของเขาพัฒนาไปไกลมากๆจนเรารู้สึกว่าเอ้ยที่ผ่านมาทำไมคนไทยมันความรู้น้อยกว่าทางนู้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้ต้องยอมรับอันนี้
ใช่เพราะไหนจะด้วย การ เงินในการซื้อ supplement ต่างๆด้วยทางนู้นก็คือบอกให้ผมจัดเต็มได้เลย ก็คืออาหารเสริมก็จะมากกว่าที่เคยทานอยู่ปัจจุบันเป็นสิบเท่า
บอกได้ไหมครับคร่าวๆค่าใช้จ่ายของการจ้างโค้ชนอก อ่ามันแตกต่างกันไหมถ้าถ้าเป็นโค้ชคนนี้คนนั้นในระดับโอลิมเปียอย่างเงี้ยเห็นมีโค้ชโค้ชนอกหลายคนไม่ว่าจะเป็นคัทไม่ว่าจะเป็นเวยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่
อย่างอย่างทีมคัดอะครับผมรู้ค่าใช้จ่ายมาก็ประมาณสี่หมื่นบาทต่อเดือน
อันนี้ออนไลน์
ใช่ แต่อย่างโค้ชของผมอ่ะก็ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อเดือน
อ๋อถูกกว่าเว้ยถูกกว่า
ใช่เว้ยถูกกว่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็จะคัดนักกีฬาด้วย ไม่ใช่ว่าใครก็ได้
เราอย่างผมอะไม่เฮ้ยผมเป็นนักกีฬาผมจ่ายเว้ยอย่างเงี้ย คือไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ถ้าถ้าคุณยังไม่มีโปรไฟล์พอคุณ เขาก็ไม่รับอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับเขาก็เขาไม่ได้จะรับใครก็ได้
อ๋อก็เผื่อคุณดุ่มๆเข้าไปโนเนมไม่ได้นะครับ
ใช่ยังไงก็ลองทักเขาไปก่อนเผื่อเรามีแวว
แล้ว อยากความรู้สึกตอนนี้เวลาต้องได้แล้วต้องมีความรู้สึกยังไงกับนักกีฬาไทยที่กำลังสู้อยู่ ที่กำลังล่าโปรกันอยู่เนี่ยอยากบอกอะไรไหมว่าคุณพยายามมาขนาดไหนแล้วบางคนรู้สึกท้อบางคนหลายๆคนบางคนทำมาแล้วก็เลิกไปบางคนอ่ะ
อืม
เดินจะถึงเส้นไทยอยู่แล้วแล้วแบบ หยุดเดินก่อนเหมือนที่ผมบอกว่าถ้าวันหนึ่งโต้งมันหยุดก่อนเงี้ยแบบ กูไม่ไหวแล้วกูล่ามาสี่ปีแล้วแล้วไม่ได้กูเลิกเลยในในก่อนที่จะไปรายการที่ได้เนี่ย ทุกอย่างที่ทำมามันก็ ศูนย์เปล่า
อืม
อยากบอกอะไรไหมว่าคนที่กำลังสู้อยู่แล้วท้ออยู่แล้วแบบอยากจะได้โปรเนี่ย
คือ บอกได้แค่ว่าอย่าหยุดนะ เชื่อผมเพราะถ้าเราหยุดแม่งถอยหลังลง คนอื่นแม่งแซงเราแน่นอน แต่ถ้าเราพยายามทำต่อไป อะไรที่เราผิดพลาดเราก็มาแก้ไข เราก็ส่องกระจกดูว่าเฮ้ยกูยังไม่ดีตรงไหนวะ ก็แก้ไขตรงนั้นต่อไป ถึงจะไม่มีเงินหรือยังไงก็พยายามหาสปอนเซอร์หรืออะไรก็ได้ รับรองว่าถ้าสปอนเซอร์เห็นแววยังไงเขาก็
อืม
support เราในความขยันและทุ่มเทของเรา
อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวก็ รบกวนโต้งกินข้าวแล้วอยาก ฝากอะไรขอบคุณใครไหมครับที่ ทำให้เรา ได้มีวันนี้ผม ไม่รู้ว่า
เออ
โต้งมีอะไรในใจอยากจะบอกใครหรือเปล่า เชิญครับ
ก็ อย่า <laughs> อย่าพูดเลยเดี๋ยวร้องไห้ ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับสำหรับทุกอย่างที่เคยทำให้
พูด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ